ปิ๊กหยุดใจปิ๊กใจปิ๊ก ฮัลโหล ปุ๊กปิ๊ก ขอบคุณทุกคนมากที่ทุกคนเตือนวันนี้ปุ๊กปิ๊กเอาจิ้งเหลนหรือกิ้งก่ามีความเป็นกิ้งก่าตัวเล็กมากกว่าแล้วกัดน้องแล้วก็กิ้งก่ายังไม่ตายทุกคนแล้วมันแบบเลือดไหลอ่ะแบบเลือดช้ำๆอ่ะแล้วหนูต้องช่วยชีวิตตัวนั้นให้ได้หนูแบบปล่อยให้ปุ๊กปิ๊กเล่นไม่ได้ใช่ปิ๊กโหดมากคือปิ๊กอะมันกัดแต่มันไม่กัดให้ตายอ่ะทุกคนมันกัดแล้วกิ้งใช่มันกัดเอาไว้แต่คือมันก็โดนฟันแล้วว่ากิ้งก่ามันตัวนิดเดียวอะสัญชาตญาณแมวเข้าใจแหละแต่ว่ามันหลายรอบแล้วแล้ววันเนี้ยมันเอามาเล่นให้มันเล่นที่อื่นจะไม่ว่ากันมันเล่นตรงหน้าบ้านหน้าหนูแบบปิ๊กก็คือชมแหละว่าเก่งเก่งแล้วแต่ไม่เอาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนรู้นะว่าโดนหนูดุปิ๊กเหมือนรู้ว่าโดนหนูดุ ก็เลยแบบลากไว้มุมนึงแล้วก็ไปนั่งจ้องอะนะแล้วก็นั่งหงอยๆแล้วก็นั่งจ้องไว้นั่งจ้องไว้สักพักหนูก็เลยให้ปิ๊กมานี่มานี่ปิ๊กมานี่แล้วก็อุตส่าห์เปิดประตูบ้านล่อให้เข้าบ้านก็ไม่เข้าบ้านก็คือนางนั่งเฝ้ากิ้งก่าอยู่หนูแบบเอาไงดีวะ เอาไงดีก็เลยแบบล่อไปล่อปิ๊กยังไงไม่รู้แล้วเหมือนปิ๊กอะ จะไปเล่นกิ้งก่าอีกทีแล้วกิ้งก่าก็ดีนะตวัดแบบก็คือเขาว่าขาเดี้ยงไปข้างนึงแล้วเขามีสี่ขาใช่ไหมขาหน้าเดี้ยงไปข้างนึงแล้วแล้วปิ๊กก็จะไปเล่นอีกหนูก็ปิ๊กแล้วสักพัก แล้วเหมือนแบบกิ้งก่ามันวิ่งออกมาเล่นนิดนึงใช่ไหมหนูก็เลยหนูว่าก็ไม่กล้าเข้าไปจับเลยเพราะก็กลัวกิ้งก่าหนีด้วย <laughs> คือหนูก็แอบกลัวมันวิ่งหนีเหมือนกันไงหนูก็เอาไงดีก็เลยแบบใจกล้าไปอุ้มปิ๊กมาดีกว่าคาบตะขาบมาคาบมาแล้วตะขาบคาบมาแล้วด้วยแต่ดีที่วันนั้นป๊าอยู่บ้านเลยรีบให้ป๊าเอา ไม้กวาดทางมะพร้าวกับเสียมกระจอบอะไรไม่รู้อะมาจับมันแล้วก็ไปที่อื่นเลยแล้วเนี่ย กิ้งก่าหนูก็รีบวิ่งเข้าไปอุบปิ๊กอุบปิ๊กแหละอุ้มปิ๊กแล้วก็ยอมไม่เข้าบ้านยอมไม่เข้าบ้านไปก่อนเลยเข้าอยู่ในบ้านเข้าอยู่ในบ้านอย่างนี้ก็เลยเอาปิ๊กเข้าอยู่ในบ้านแล้วก็เอาที่โกยผงมาช่วยตักน้องไปแต่เหมือนตอนแรกกับน้องมันก็วิ่งหนีอ่ะค่อยๆคลานหนีแล้วเหมือนปิ๊กมันก็เห็นไงแมวเป็นนักล่าไงทุกคนนั่นแหละเข้าใจนั่นแหละมันก็จะตะกุยประตูจะออกมาอะไรอย่างเงี้ยงูก็มาแล้วแต่เป็นงูตัวเล็กมาแล้วเหมือนกันมาหมดแล้วมาหมดแล้ว มาหมดแล้วมันข้ามมาให้หมดแล้ว ก็แบบแต่หนูก็สั่งไว้ปิ๊กกับแป๊กอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันก็รู้อ่ะมันก็จ้องอยู่มันจะเล่นไม่เล่นหนูก็เลยโกยใส่ตะกร้าเอ้ยไม่ โกยใส่ที่โกยผงแล้วหนูก็วิ่งออกนอกบ้านต้องรีบวิ่งมันวิ่งตามเลยนะปิ๊กมันวิ่งตามเลยนะแบบปิ๊กหยุดแล้วหนูก็ แล้ววิ่งหน้าตั้งเลยวิ่งออกไปนู้นน่ะไปบ้านนู้นเลยอะวิ่งออกไปไกลๆเลยแล้วก็ไปตอนแรกจะไปไว้ที่สวนสาธารณะก็ลืมไปว่ามีหมามีนู่นมีนี่หมาคนอื่นเขาก็เลยวิ่งไปไกลกว่านั้นหน่อยแล้วก็ไปไว้ตรงพุ่มไม้สักพุ่มหนึ่งแล้วก็ปล่อยน้องเขาไปสู่ ปล่อยน้องเขาไปสู่ธรรมชาติของน้องเขาแล้วเราก็วิ่งเข้าบ้านแล้วก็ใจปิ๊กใจปิ๊กมันก็หง่อยนะมันหง่อยมันงอนมันงอนอยู่แหละดูงอนไปแป๊บหนึ่งแล้วสุดท้ายก็เข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนเดิมเข้ามาอ้อนเหมือนเดิมเนาะเรือข้ามมันสูงเนาะ อ้วนแล้วเดี๋ยวนี้อ้วนแล้วเหลือแต่ขึ้นห้องแล้วปิ๊กใช่แต่แป๊กก็ขึ้นมาแล้วแป๊กขึ้นมาโซฟาในห้องนอนแล้วหนึ่งเลี้ยงดี <laughs> ก็ไม่ดีขนาดนั้นทุกคนไม่ทำอะไรนอกจากกินแล้วก็นอนมอกโกชาโกมอกโกชาโกมอกก็คือกินกินแล้วก็นอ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 นแมววันนึงทำอะไรได้แค่นั้นแหละ แล้วก็วิ่งเล่นแค่นั้นแหละทุกคน
ฝันต้องเกิดอยากที่จะได้มา ใช้เวลาแล้วค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จะบานคำว่าตายจะไม่เคยทำร้ายสักคนที่ใจ